สวัสดีครับ ผมบูนะครับ วันนี้วิเคราะห์ฟุตบอลกัน สอง คู่นะฮะไปเริ่มกันที่เกมก็เป็นยูโรปาลีกทั้งสองคู่นะครับ เกมระหว่าง แอล เอ เอส เค เลนเจอกับแมนยูจะ เตะกันเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาที คู่นี้ก็ ถือว่าเป็นบอลที่คือแทบไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ head to head ก็ตัดทิ้งไปได้เลยดูแล้วก็ก็ไม่สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ ส่วนที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นแมนยูคาดว่าจะส่งตัวเก่งหลาย ๆ ตัวลงสนามก่อนหน้านี้โซชาชอบใช้พวกตัวสำรองนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเข้าสู่รอบลึก ๆ แล้วรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ดูแล้วคงเน้นมากขึ้นนะครับ ดูจาก ที่สื่อต่างประเทศเขาลงข่าวกันเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าจะใช้บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นตัวจริงไปเลยนะครับ ปั้นเกมแล้วจะมีพวกเฟร็ดแม็กโทมิเน่ ส่วนตัวที่เป็นตัวสำรองที่คาดว่าจะได้ลงสนามก็พวกควนมาต้า พวกแมสันกินวูดโบเลนอิกาโล ซึ่งตัวพวกนี้เล่นเข้า กับ
Incoming chat.
บรูโน่หมดเลยนะครับ ดูแล้วก็คงจะ เป็น
Incoming chat.
เกมที่โซชาเน้นเต็มที่ข้างหลังก็มีแม็กควายมีเอริกไบยี่พวกนี้ดูแล้วก็สู้กับเจ้าถิ่น แอล เอ เอส เค ลินที่ปีนี้ เล่นได้ฟอร์มดีมากๆได้ดีนะครับ
Incoming chat.
ดูแล้วก็ แมนยูเกมนี้ มีลุ้นบุกไปชนะได้เลย น่าเชียร์ไปที่แมนยูครับคู่นี้ฟันธงว่าแมนยูจะบุกไปเฉือนหนึ่งประตู ส่วนอีกคู่หนึ่ง เป็นเกมระหว่าง ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับ เอฟ ซี บาเซิลนะครับแฟรงก์เฟิร์ตชั่วโมงนี้เนี่ยเน้นบอลถ้วยรายการนี้เต็มที่นะฮะเพราะว่ามันเป็นความหวังเดียวที่จะทำให้พวกเขาได้ไปแชมเปี้ยนลีกได้ในซีซั่นหน้านั่นก็คือการเป็นแชมป์รายการนี้ให้ได้ ในขณะที่บอลลีกพวกเขาก็จัดทีมแบบเน้นตัวสำรองซะเยอะนะครับเพื่อที่จะมาเล่นเน้นรายการนี้เต็มๆเกมนี้เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกดูจากสภาพทีมเนี่ย full team เลยนะข้างหน้าก็มีอังเดซินวานะมีตัวอย่างคอสติดไดจิคามาดะพวกนี้เล่นดีหมดนะครับดูแล้ววันนี้ก็น่าจะเปิดบ้านสอยทางบาเซิลไปได้แบบไม่ยาก สอง ประตูน่าจะมีสรุปวันนี้ สอง ทีมที่น่าเชียร์คือแมนยูและไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับยังไงขอสมหวังการลุ้นฟุตบอลครับ